ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมินิช่วงชัก35 เซนฮะเป็นแล้วก็มีตัวกระโจมมือด้วยนะครับพี่นะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะยิงคร่าวๆให้ดูนะพี่นะฮะ เป้าใกล้ๆนี้แหละนะครับ แล้วก็จะมีตัวขึ้นด้วยมือด้วยนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นตัว มินิ เอามาหมดเลย ส่วนจริงที่เกิดสาระจริงๆก็คือผมแนะนำก็คือใช้ตัวช่วงชักสัก70เซนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะยิงได้ ไกลๆได้ดีกว่านะครับเบื้องต้นก็คือ ใช้เท้าเหยียบแบบนี้นะฮะ แรงแรงกว่าตัวเมื่อกี้เยอะมากพี่นะฮะ โอ้โหอันนี้เป็นตัวก็ยังเป็นตัวสไลด์อยู่นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดลูกค้าจะขึ้นแบบว่าอยากจะขึ้นยางนะครับพี่โทษทีนะครับ อยากจะขึ้นยางด้วยมือแล้วก็เดินทั้งคืนอะไรต่างๆก็ ผมแนะนำเป็นตัวขึ้นยางด้วยมือแบบนี้ ผมพัฒนามาใหม่ตัวนี้เป็นตัวเปิดตัวใหม่ก็คือขึ้นด้วยมือนะครับแต่ว่าตัวยางเนี่ยผมใช้ยางขนาด4เซน4เซนก็คือใหญ่ขึ้นพี่ ปกติจะเป็น2เซนนะครับ ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ดึงเอามา กอดที่ไกลแบบนี้ ตึงมากพี่แรงกว่าตัวหนังกระติกมือเยอะมากครับ ไปดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดู นะฮะ ไปดูในบ้านดีกว่ามีตัวไหนโปรบ้างนะครับ1 นาที 40ขออนุญาตเอากล้องออกแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์16นะครับ ตัวเบอร์16แล้วก็เป็นตัว ทรงสั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวแบบนี้ ตัวสไลด์ช่วงชัก70ผมถ่ายทำวันนี้วันที่26เดือน3นะครับ67เบอร์โทรผมจะเป็นเบอร์นี้นะครับ0980898688นะครับให้ง่ายคุณพี่จะโทรหรือว่าทักไลน์มาเบอร์นี้เลยนะครับโอเคไปดูกันดีกว่านะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ ว่าเป็นตัวไหนบ้างแต่ผมขอ วางตัวนี้ไว้แป๊บนึงครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ มีตัวโปรนี้นะครับแล้วก็มีแต่ตัวสวยๆด้วยนะครับส่วนคุณพี่ถ้างบไม่เยอะผมแนะนำจะเป็นไม้ประดู่ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวสั้นแบบนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นตัวแบบนี้กำคอล่องนิ้วนะครับสวยมากพี่ นะครับตั้งแต่ไม้ประดู่ที่ทำมาก็ถือว่าสวยสุดละ โอเคชุดนี้ผมโปรตัวชุดตัวไม้ประดู่แบบนี้นะครับราคา 2,500 ผมโปรเหลือ 1,700 นะครับคุณพี่เลือกเอาเลยโทรมาเลือกเอาเลยครับจะเอาตัวไหนนะครับมีโซ่ทรงมีหลายตัวนะฮะ เนี่ยกำคอล่องนิ้วทั้งหมดเลยนะครับตัวที่ขายดีผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุดเป็นยาง 4.5 มิลนะครับ10แรงดึง แล้วก็มีตัวลูกปืน9มิลนะครับลูกเหล็กนะครับให้100นัดนะครับติดแถมให้ก็คือรวมส่งเลยครับโปรเหลือ 1,700 จะเป็นชุดนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นท้ายสั้นเมื่อกี้ก็ได้ส่วนถ้าเกิดจะเอาไปโชว์นะครับแล้วก็ สวยขึ้นมาหน่อยจะเป็นชุดนี้ครับ ผมมีงานหลายตัวเลยนะครับ ถ่ายทำวันนี้วันที่ 26 นะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 1 ตัวไม้ชุดนี้จะเป็นตัวไม้พยุงนะครับ เป็นไม้แห้งแล้วนะฮะพี่ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ไกปืนสแตนเลสตัวเบอร์ 1นะครับ หน้าหลังจะเป็นแบบนี้ น้ำหนักโดยรวมอยู่ประมาณ 2 กิโลกรัมนะครับ ช่วงชักวัดจากหัวไกแล้วก็มาถึงง่ามแบบนี้นะครับ 70 เซน มีตัวยางปิดด้านหน้านะฮะ ตัวผ้ารองเป็นตัวใหม่นะครับ ทนมากพี่ชุดนี้นะครับ อยู่ได้นานนะพี่ ตัวไหนไม่ได้ใช้เราเก็บไว้ในถุงหรือว่าในกล่อง เก็บไว้ในตู้เย็นช่องผักอะไรต่างๆนะครับ ยาง 2 ลูก 100 ผมโปรวันนี้เบอร์ 1นะครับพี่ ตัวนี้โปรตัวท็อป ผมโปรเหลือ 2,500นะครับรวมส่งเบอร์ 1คุณพี่สั่งเบอร์ไหนได้เบอร์นั้นนะครับ สั่งของชาตินี้ได้ชาตินี้เลยนะครับ บางเจ้าอื่นนี่สั่งพี่ <laughs> รอหลายเดือนเลยนะครับ บางคนข้ามปีไป ชุดนี้ไม่ต้องครับพี่ของผมจะมีของก่อนถึงจะโปรนะเบอร์ที่ 2ครับ เบอร์ที่ 2จะเป็นตัวไม้นะฮะ ก็น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นพยุงนะครับ สวยดีลงตัวดี อันนี้เป็นเบอร์ 2ครับ2,500ครับพี่เบอร์ 2ตัวเหล็กเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ อยู่ได้นานถ้าเกิดเราไม่ขูดอะไรต่างอยู่ได้หลายปีนะครับ ถ้าเกิดหลายปีไปแล้วก็สามารถเปลี่ยนเบอร์ 3ราคาเดียวกัน เบอร์ 3กำคอล่องแก้มนะครับ ที่จับจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ทรงนี้บางคนก็ชอบแบบมีกระพี้บ้างอะไรประมาณนี้แหละสีสันโดดเด่นดี นะครับ ประมาณนี้ ตัวง่ามทำ safe กันลั่นนะฮะทั้งหมดเลยนะครับ คุณพี่ต้องไปถอด ถ้าเกิดจะทำเองจะต้องถอดไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรูดลั่น แรงเหมือนที่เราเหยียบเลยแหละนะครับ1 2 3ตัวเบอร์ที่ 4นะครับ เบอร์ 4ก็ยังเป็นช่วงชัก70 เซนอยู่นะครับ มัน match กับยางพอดีเลยนะครับ เบอร์ที่ 4 สวยดีนะครับ สีก็จะเข้มข้นลงมาหน่อย ตัวนี้ดูแล้วน่าจะเป็นชิงชันนะครับ ชิงชันพยุงตระกูลเดียวกันนะครับพี่นะ ความแข็งก็พอๆนะดูไม่ค่อยออกนะครับ เบอร์ที่ 5นะครับ รีบโทรเด้อพี่มาไวก็คุณพี่ก็ได้เลือกก่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดลูกค้าเลือกแล้วนะครับ ผมจะเขียนชื่อติดแต่ละตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือคุณพี่สั่งตัวไหนได้ตัวนั้นครับ ตรงปก ตัวนี้เป็นตัวเบอร์ที่ 5ครับ สวยด้วยพี่นะครับ เบอร์ 5 ตัวนี้เป็นตัวท็อปทั้งหมดเลย1ถึง5จะเป็นช่วงชัก 70 ตัวเบอร์ที่ 6 จะเป็นช่วงชัก 80 ความแรงจะสู้ 80 ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นชิงชันนะครับ เบอร์ที่ 6 ไกปืนสแตนเลสแล้วก็ทรงจับอะไรต่างเหมือนกันหมดนะครับ ตัวแตกต่างก็คือ ช่วงชักยาวขึ้นเป็นตัว 80 เซนนะครับ วัดจากหัวง่ามลากยาวมาถึงตัวไกปืนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวยางใช้ขนาด 6 มิลครับ 8 เส้น ตัดเองทำเองทั้งหมดนะครับ หมดแล้วก็สั่งได้ ตัวผ้ารองเนี่ยมันจะมีความหนากว่านะครับ ใหญ่กว่า ยาวขึ้นยาวขึ้นก็หมายถึงว่าเวลาใช้ลูก 16 มิลต่างก็จะใส่ง่าย อย่างเช่นลูกแก้วนะครับ คุณพี่จะไปยิงลูกแก้วต้องใช้รุ่นนี้ ยิงไกลๆแรงต่างมีบ่อปลา 30 เมตรแรงต่างก็จะใช้รุ่นนี้ ตัวนี้ต่างกันอยู่ 200 นะครับ2,500ครับตัวนี้เป็น 2,700 อันนี้คือโปรนะครับ ปกติ 3,900 นะครับในหลายปีเบอร์ 7 ครับ เบอร์ 7 ชิงชันนะครับ สีเข้มดี นะฮะ เบอร์ 7 ตัวนี้ครับ โทรเอามาเลือกเลยครับ เบอร์โทรเมื่อกี้นี้ เบอร์ 7 เบอร์ 8เบอร์ด้านนี้ครับ ผมเพิ่งลงสีได้2รอบนะครับเดี๋ยวผมจะลงเพิ่มเติมส่วนชุดนี้ส่งได้พรุ่งนี้ครับวันนี้รับออเดอร์แล้วก็จะลงสีเพิ่มเติมให้ติดขากล้องนะฮะตัวกล้อง red dot หรือว่าจะเป็นเลเซอร์คุณไม่อยาก ยิงง่ายอะไรง่ายนะฮะอะไรง่ายก็สะดวกสบายก็ไปติดอุปกรณ์เพิ่มมาเบอร์8ครับตัวนี้ มีแต่ตัวสวยๆนะครับพี่นะฮะ ยาง2ชุดแบบนี้ ตัวนี้เบอร์8เบอร์9เบอร์9ก็โอ้โห เบอร์9นี่เป็นพยุงนะครับ พยุงกับชิงชันชิงชันมันจะออกม่วงๆนะครับพยุงก็ออกจากสีแดงๆหน่อยนะครับแล้วบางตัวก็ออกจะดำๆตัวลายเกล็ดเนี่ยลายด้านข้างเนี่ยมันจะออกสีเป็นเหมือนแก้วนะครับมีตัวพยุงสีก็จะใสกว่าจะไม่ค่อยมองเท่าไหร่นะครับจะดูง่ายๆตัวนี้พยุงครับเบอร์9ช่วงชัก80ตัวนี้ก็คือ 2,700 ครับเมื่อกี้ช่วงชัก70ก็คือโปรเหลือ 2,500 อันนี้ชิงชันนะครับออกม่วงๆโทนม่วงเข้มเลยนะครับไม้เก่านะครับที่เห็น เป็นเบอร์ตัวนี้เป็นเบอร์10นะครับ 2,700 รวมส่งเรียบร้อยนะครับส่งได้เลยครับพี่นะครับเขตภาคอีสานกทมแรงต่างนะครับวันเดียวหมด จะนานหน่อยถ้าเป็นภาคใต้ไปก็อยู่ประมาณ2วันนะครับเต็มที่ก็3วัน ตัวนี้พยุงครับพยุงตัวนี้แปลกดีก็คือมีตาไม้เยอะ ส่วนภาคอีสานบ้านผมก็คือมันหากินหมานนะครับป๊าดลวดลายเบอร์11ครับพี่นะครับ เบอร์11ช่วงชัก80โปร 2,700 นะครับเลือกเอาเลยจะเอาตัวไหนนะครับส่วนเบอร์12จะเป็นงานสแตนเลสนะครับลูกค้าที่สั่งกับผมจะเป็นตัวไม่ว่าจะเป็นตัวสแตนเลสตัวไม้ท็อปไม้อะไรต่างๆส่งไปหมดไม่มีค้างส่งนะครับเคลียร์หมดแล้วนะครับชุดที่เห็นก็คือโสดทั้งหมดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเบอร์12เบอร์12นะครับ ถ้าผมไม่ไล่แสดงว่าค้างส่งอยู่ก็ไล่ส่งไล่ส่งพอส่งเสร็จผมก็จะมา ถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์12งานสแตนเลสนะครับทำยากพี่ หุ่นหวยส่วนเรื่องความทำไมมันดีกว่าตัวเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ฟิตกว่านิดๆแล้วก็ลื่นกว่านะครับตัวสแตนเลสจะลื่นกว่า สวยงามกว่าสนิมไม่กินแน่ๆนะครับคุณพี่เลือกเอา ต่างกันอยู่เท่าไหร่ดีนะครับ ผมลดให้โปรนี้ผมลดให้ต่างกัน200นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวเหล็กกัลวาไนซ์ 2,500 ตัวนี้จะเป็น 2,700 งานสแตนเลสครับเบอร์12สแตนเลส 2,700 นะครับราคาก็ไม่ได้เตรียมเลยพี่เพิ่งนึกตะกี้นี้เบอร์12ครับ สีเข้มมากเบอร์13เบอร์13ก็สวยนะครับ ตัวนี้ดูแล้วเป็นชิงชันสแตนเลสเบอร์13ลงตัวดีพี่เอาไว้โชว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านตัดผมต่างๆก็จะติดตั้งโชว์ไว้ก็สวยดี ยาง2ชุดยางตัวใหม่ด้วยนะครับ ตัวผ้ารองสำคัญมากนะครับบางตัวยี่ห้อไม่ค่อยดีนะพี่ยิงได้ 7-8 ครั้งนี่ขาดเลยนะครับเบอร์13ครับ 2,700 งานเลส เบอร์14 14นี้จะเป็นตัวช่วงชัก80เซนตัวยางใหญ่กว่านะครับ 4.5 มิลนะครับตัวนี้อันนี้เป็นยางขนาด6มิลตัดเองทำเองหมดเลยใกล้หมดติดต่อผมเลยครับ ตัวนี้จะต่างกันอยู่200นะครับพี่เบอร์14โอ้ย 2,700 ตัวนี้ก็จะเป็น 2,900 ครับตัวนี้เป็นตัวพยุงนะครับลวดลายเยอะมาก หายากพี่ นะครับตัวพยุงลายเสือด้วยนะฮะ กว่าจะหามาได้กว่าหาคนทำมันท้ายหาตัวอุปกรณ์ต่างๆก็ยุ่งยากพี่สั่งเอาเลยจบครับเอาเวลาไปทำงานดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวสแตนเลส ช่วงชัก80ถือว่าท็อปสุดปกติวิ่งอยู่ 4,000 กว่านะครับโปรรอบนี้ตัวนี้อยู่ที่ 2,900 ครับช่วงชัก80แล้วก็มีเบอร์15 15นี่ก็ 2,900 ครับ ลวดลายก็สวยเหมือนกันไม่แพ้กันเลยพี่ทักเอา นะครับ ลงตัวดี 2,900 มีตัวนี้เบอร์15ส่วนสายล่ากลางคืนอะไรต่างๆขึ้นยางทิ้งไว้ด้วยมือ ขึ้นยางด้วยมือนะครับแล้วก็ขึ้นยางทิ้งไว้ได้นานด้วยนะครับ ตัวนี้ครับผมโปรเหลือ 1,500 เป็นเบอร์16พันท้ายเป็นไม้ประดู่นะครับ ตัวที่ผมรีวิวเมื่อกี้นี่จะเป็นตัวนี้นะครับตัวไกปืนสแตนเลสไกทางลูกที่เหมาะเลยก็คือลูกตั้งแต่8มิลจนถึง16มิลได้หมดนะครับช่วงชักอยู่ประมาณ100นิดๆ ตัวยางผมใช้ยางใหญ่นะครับ ตัวง่ามชุดนี้ใช้ยางขนาด2มิลก็คือขนาดหน้ากว้างนะครับ20เซนตัวนี้ผมใช้ยางใหญ่เลยครับพับเอา ผมมียางใหญ่ให้ด้วยแล้วก็มียางเล็กให้ด้วยนะครับ แรงกว่าหนังกระติกมือเยอะมากพี่นะครับล่าได้หมดนะครับแรงกว่าเดิมเท่านึง ที่คุณพี่เคยดูผมรีวิวไว้นะฮะจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับ โอเค โปร 1,500 ครับ มีตัวนี้ต่อมีหลายตัวนะครับถ้าก็เลยนะครับแล้วก็มีตัวสั้นแบบนี้นะครับโปร 1,700 เป็นตัวมินินะครับ ตัวง่ามมินิด้วยตัวเล็กลงมาหน่อยแบบนี้นะครับส่วนตัวยางใช้ยางใหญ่เป็นตัวสั้นๆมีกระโจมมือนะครับเพราะว่าการมันรูดการมันลั่นอะไรต่างๆพี่มันจะได้ไม่อันตรายนะครับแบบเนี้ย ตัวง่ามอันนี้เขาเรียกว่าตัวมินิเอาไว้ไล่อะไรต่างๆพี่แล้วก็พกพาในรถต่างๆสะดวกมาก ส่วนเรื่องเบอร์โทรของผมนะครับติดต่อเบอร์นี้ เนี่ยฮะ วันนี้วันที่26เดือน3นะครับคลิปวันนี้นะครับวันที่26พี่บอกนะแล้วก็0980898688นะครับติดต่อมาทางไลน์นะครับสะดวกสุด มีตัวชุดนี้ ผมโปรเป็นตัวสั้นอย่างเงี้ยจะมีทรงกำคอมีทรงมือสอดอย่างเงี้ยให้เลือกเอานะครับ ส่วนตัวมาตรฐานเลยนะฮะตัวที่ขายดีสุดก็จะเป็นชุดนี้เป็นตัวไม้ประดู่ ตัวไม้ประดู่กำคอล่องนิ้วนะครับพร้อมส่ง สวยสุดนะครับ ถ้าในบรรดาตัวไม้ประดู่ก็คือด้านนี้เลยนะครับ ช่วงชัก70เซน ชุดนี้ก็จะเหมือนกับตัวนั้นตัวท็อปนะครับต่างแค่เรื่องพันท้ายนะต่างแค่เรื่องไม้แค่นั้นแหละนะครับชุดนี้โปร 1,700 ครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะติดต่อก็คือติดต่อมาทางเบอร์นี้นะครับแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับโอเคขอบพระคุณครับนะฮะแล้วก็ชอบตัวไหนก็ลอง เลือกเอาเลยแล้วกันนะครับข้อดีก็คือสั่งปุ๊บแล้วก็ส่งเลยไม่ต้องรอด้วยนะฮะ ขอบพระคุณครับ